เกษตรตั้งตัวสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะมานำเสนอต้นไม้มงคล ชนิดไม้ใบนะคะ นี่เลย เราเรียกกันว่า ต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ ที่มีเอกลักษณ์โดยเฉพาะของเขาเลยนะคะ อยู่ตรงที่ใบเขามีลวดลาย สวยงามตามธรรมชาติเลยนะคะ ต้นสาวน้อยประแป้งนี้นะคะ ยังมีชื่อเรียกอื่นๆอีกนะคะ อาทิเช่น ว่านพญาด่าง ว่านหมื่นปี ช้างเผือก ว่านเจ้าน้อย อ้ายใบก้านขาวเป็นต้นนะคะ แล้วต้นสาวน้อยประแป้งนี่นะคะ เขาจะมีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบทวีปอเมริกาใต้ ในแถบหมู่เกาะอินดีสตะวันตกนะคะ ซึ่งในอดีตแล้วนะคะ ต้นสาวน้อยประแป้งนี้นะคะ คนไทยโบราณได้นำเข้ามาปลูกเพื่อจะนำมาทำเป็นยารักษาโรค ประเภทโรคไขข้ออักเสบ โรคแก้ลม โรคแก้ เคล็ดบวมนะคะ โดยเราจะใช้ส่วนของใบค่ะ แต่พอมาในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ต้นสาวน้อยประแป้งได้ถูกนำมาปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ เพื่อใช้ในการตกแต่งสถานที่ต่างๆนะคะ อาคารบ้านเรือนให้ดูมีความสดชื่นสวยงามมากขึ้นอีกด้วยค่ะ การที่เราปลูกต้นสาวน้อยประแป้งเนี่ยนะคะ ก็มีความเชื่อมาแต่โบราณด้วยนะคะว่า เป็นต้นไม้ที่คอยให้โชคลาภช่วยคุ้มครองป้องกันภัยนะคะ และยังช่วยให้ผู้ปลูกมีอายุยืนยาวเหมือนกับต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ ที่เขามีอายุยืนยาวมากๆเลยล่ะค่ะ จึงถือได้ว่าเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เรานิยมนำมาปลูกกันค่ะ ซึ่งจะปลูกแบบ ลงกระถางหรือจะปลูกแบบ ลงแปลงก็ได้นะคะ ถ้าปลูกลงแบบกระถางจะ ทำให้มีการเวลาเราเคลื่อนย้ายจะเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ แล้วในส่วนของการปลูกต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ เราควรจะปลูกไว้ในบริเวณไหนดี ต้นสาวน้อยประแป้งเนี่ยนะคะ เป็นไม้ที่ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย แล้วก็ดูแลง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ คือเขาจะชอบแสงแดดเพียงรำไรอะนะคะ แต่หากว่าเรานำไปวางให้โดนแสงแดดมากๆ จะทำให้ต้นของเขาเอียงไปตามแสงแดดนะคะ ทำให้ลำต้นของเขาจะโค้ง ไม่ตั้งตรงสวยงามอะค่ะ แล้วก็ถ้าให้เขาไปโดนแสงแดดมากๆ ก็จะทำให้ใบของเขาเกิดอาการไหม้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูถึงลักษณะของต้นสาวน้อยประแป้งกันนะคะ ต้นสาวน้อยประแป้งเนี่ยเขาจะมีลักษณะลำต้นคล้ายๆกับต้นแก้วกาญจนาค่ะ หรือต้นเขียวหมื่นปีนะคะ โดยจะมีลำต้นทรงกลมนะคะ ตั้งตรง มีลักษณะอวบน้ำ ผิวของลำต้นจะมีสีเขียว หรือบางวงก็จะเป็นสีขาว
อย่างต้นนี้เขาจะเป็นสีเขียวนะคะ นี่เลยค่ะ
แล้วก็จะมีข้อถี่ๆนะคะ ปลายลำต้นจะแตกยอดอ่อนของใบทีละใบละใบนะคะ แล้วก็จะแตกหน่อออกมาเป็นลำต้นใหม่ตรงบริเวณโคนต้นให้กับเราอีกด้วยนะคะ ในส่วนของใบเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประเภทใบเลี้ยงเดี่ยวค่ะ โดยใบเขาจะแตกออกมาตรงยอดแบบนี้นะคะ เนี่ยเขาจะเริ่มแตกออกมานะคะ แล้วเขาก็จะเรียงสลับกันนะคะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ใบเขา ก็จะเป็นใบ จะมีความกว้างอยู่ประมาณ 15-25 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 30-60 เซนติเมตรนะคะ ถือว่า เป็น ไม้ใบที่มีใบใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ นี่ใบเขาจะเป็นพื้นสีเขียวนะคะ แผ่นพื้นเขาสีเขียว แล้วก็มี จุดสีขาวๆนะคะ นี่เป็นเสน่ห์ของเขาอีกเลยล่ะค่ะ จะมีลวดลายประแบบนี้นะคะ เป็นสีขาวกระจายอยู่เต็มแผ่นใบนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยล่ะค่ะ ขอบใบเขาก็จะเรียบนะคะ แผ่นใบก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ ปลายใบแหลมค่ะ ใบของเขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นทรงรูปไข่นะคะ ต้นสาวน้อยประแป้งนี่นะคะ นอกจากเขาจะมีใบที่สวยงามแล้ว เขาก็ยังมีดอกด้วยนะคะ แต่ต้นของติ๋วนี่ปลูกมายังไม่ออกดอกนะคะ โดยที่ดอกของเขาจะออกเป็นช่อตรงปลายยอดนะคะ ดอกเขาจะคล้ายๆกับดอกหน้าวัวค่ะ โดยดอกของต้นสาวน้อยประแป้งนี้นะคะ จะมีกาบหุ้มสีเขียวล้อมรอบนะคะ ด้านในจะมีดอกขนาดเล็กสีขาวเรียงซ้อนกันอยู่เป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เมื่อดอกเขาบานนะคะ กาบหุ้มก็จะกางออกทำให้เราเห็นดอกที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกยาวนะคะ แล้วก็ยังมีผลที่เจริญเติบโตมาจากดอกอีกด้วยนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะ คล้ายๆเป็นเครือค่ะ คล้ายกับเครือกล้วยนะคะ แต่จะไม่มีหวีนะคะ จะมีผลเรียงซ้อนกันแน่นๆเลยล่ะค่ะ โดยผลดิบจะมีสีเขียว ผลสุกจะมีสีแดง ด้านในของเมล็ดนะคะ จะมีรูปทรงกลมหรือรูปทรงไข่ค่ะ และในส่วนของการที่เราจะขยายต้นของสาวน้อยประแป้งเนี่ยนะคะ เราจะทำได้โดยวิธีการจะมีเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็การแยกหน่อ แต่ที่ได้รับความนิยมกันเลยนะคะ ก็คือการปักชำค่ะ ซึ่งจะทำง่ายและก็สะดวกรวดเร็วอีกด้วยนะคะ ต้นสาวน้อยประแป้งนี้นะคะ เขายังมีประโยชน์และสรรพคุณอีกด้วยนะคะ อาทิเช่น ข้อแรกของต้นสาวน้อยประแป้งนะคะ ก็คือมีความเชื่อกันมาว่าเป็นไม้มงคลที่จะมาคอยช่วยให้มีโชคลาภ ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยและยังช่วยให้ผู้ปลูกมีอายุยืนยาวตามความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วต้นสาวน้อยประแป้งนี้นะคะ ยังได้รับความนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับโดยส่วนใหญ่แล้ว เพราะมีแผ่นใบใหญ่ พื้นใบมีสีเขียวตัดกับเส้นลายหรือลายปะที่เป็นสีขาวอยู่บนใบ นะคะ ด้านหลังใบก็มี รอยปะลายปะเหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามเฉพาะ ของต้นเขาเลยนะคะ และข้อที่ 3 ก็คือน้ำยางของลำต้นใบและดอกของต้นสาวน้อยประแป้งเนี่ยนะคะ
คือ
ยังใช้เป็นยาพิษในการเบื่อสัตว์นะคะ แต่เราต้องระวังมากๆเลยนะคะ หากคนเผลอทานเข้าไปนะคะ อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้อีกด้วยค่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ จะฝากเกร็ดความรู้เรื่องพิษของต้นสาวน้อยประแป้งสักนิดนะคะ อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าต้นสาวน้อยประแป้ง นอกจากจะให้ความสวยงามที่โดดเด่น ตรงที่มีเอกลักษณ์ตรงที่มีใบสวยงาม ใบใหญ่ สีเขียว แล้วก็มีลายปะสีขาวนะคะ เขาก็ยังมีพิษอีกด้วยค่ะ โดยที่ปัจจุบันนี้นะคะ คนจะรู้น้อยมากว่าต้นสาวน้อยประแป้ง มีพิษที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราอีกด้วยนะคะ หากเราไปสัมผัสโดนยาง จะทำให้เกิดอาการคัน ระคายเคืองผิวหนัง โดยในส่วนของใบ ลำต้น และรากก็ยังมีพิษอย่างแคลเซียมออกซาเลต สารโปรตีนหรือเอนไซม์บางชนิดนะคะ ที่ย่อยสลายโปรตีนได้ หากเราเผลอรับประทานเข้าไป อาจทำให้เกิดอาการบวม หายใจลำบากอีกด้วยค่ะ
ดังนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้ชนิดใดๆ เราควรศึกษาให้ดีก่อนนะคะว่าต้นไม้แต่ละชนิดมีคุณสมบัติอย่างไร มีโทษอย่างไร และมีประโยชน์กับเราอย่างไรนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆจากช่องเกษตรตั้งตัวนะครับ